ຕົ້ນ ກະປອມ ກະປອມເຂົ້າເສັ້ນແຮງ.
ໂອ້ຍ
ອີຫຍັງດຽວນີ້ນະ ຂອງຮອດຂີ້ກ້ຽມບໍ່ວ່າດຽວນີ້ນະ.
ຂອງອັນນີ້ກໍຄືບໍ່ເຂົ້າອະ
ຂອງຮອດຂີ້ກ້ຽມພຸ້ນດຽວນີ້ນະ. ຂອງກະປອມມ່ວນແຮງເລີຍ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຕິດຕາມເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ມາຍຶດເຮືອນເອື້ອຍ ມາຍຶດເຮືອນ ເຈົ້າຂອງເຮືອນບໍ່ຢູ່.
ບໍ່ມີຢູ່ບໍ່ຄົນ.
ປອມບັກຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ຍັງເຫຼືອບັກຫຼາຍນີ້ ຊິເອົາມາກ້ອຍກິນ ກ້ອຍໃສ່ກັບໝາກມ່ວງ. ຕອນນີ້ເຊຟຕົ້ນເນາະ ບ່າວຕົ້ນກຳລັງອັນນະ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ກຳລັງເຊາະໝາກມ່ວງ ເຊາະແກດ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 ຢູ່ນີ້.
ພໍລະ
ຄົນຫຼໍ່ເຮັດຫຍັງກິນກໍແຊບດອກ ບໍ່ຍາກ ແມ່ນບໍ່ຕົ້ນເນາະ?
ມັນຫຼາຍເລີຍ.
ຢາກຫົວປີ້ງກະປອມ
ປີ້ງກະປອມວານນີ້ກໍຢາກຫົວບໍ່?
ມັນເປັນຫຍັງ?
ເຕັ້ນຢູ່ໂຄກໆເລີຍ.
ໂອ້ຍ ແນວມັນແຫຼະ
ອາລົມອິຕາລີ
ແນວມັນ.
ເວົ້າເລື່ອງກະປອມນີ້ນະ ບາງພື້ນທີ່ເພິ່ນກໍສະຫງວນພີ່ນ້ອງ ຄືຢູ່ອັນທາງອັນປະເທດໄທເພິ່ນກໍອັນນ່າ ເປັນອັນສັດສະຫງວນ ຫຼືວ່າເປັນສັດປະເພດທີ່ວ່າຕ້ອງຫ້າມ ຫ້າມກິນຫ້າມລ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົາເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກກົດໝາຍຫ້າມລ່າພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າກະປອມນີ້ເປັນອັນສັດຊະນິດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຊ່ອຍອັນຄວບຄຸມປະຊາກອນພວກແມງໄມ້ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ກິນເພ້ຍກິນແມງໄມ້ຫຍັງ ຊ່ອຍເຮັດໃຫ້ເຮົາປູກພືດປູກຫຍັງແບບບໍ່ມີສັດຕູພືດ. ແມ່ນ ມັນກໍມີດີຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາອັນກະຫາກິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາມາກິນ.
ໂອ້ຍ
ໃສ່ຂີ້ກະປອມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຂີ້ກ່ອນຈັ່ງປີ້ງ ເພື່ອວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເໝັນກຸຍ ເພາະຄືກະປອມບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ ເໝັນກຸຍ ແລ້ວກໍເອົາມັນອາບນ້ຳຊະກ່ອນ.
ເບິ່ງມັນຫຼິ້ນນ້ຳ
ທຳຄວາມສະອາດກ່ອນ.
ເບິ່ງມັນຫຼິ້ນນ້ຳຈັກໜ້ອຍຍັງໄງ.
ມັນມັນຢູ່ເດ້ກະປອມນະ ມີແຕ່ນ້ຳມັນ.
ກິນຢູ່
ໂອ້ ເຫຼັກຍ່າງ ໂອ້
ໂອ້ ເຕະໄປງ່າຍ
ໆ ຕອນຢູ່ປ່າຫາໄມ້ປີ້ງເນາະ ເຫັນງານເຮັດອັນນີ້
ຖອກພະເທເລີ
ຈະເຮັດ ຈະເຮັດ
ລ້າງ
ມັນຊິບໍ່ໂຕນນ້ອງກັນໄປປີກກໍຖືກເຮົາບໍ່ໄດ້ດີ.
ຕາຍໄປແລ້ວ.
ດຽວໃສ່ເນາະ ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ໂອເຄ
ປີ້ງບໍ່?
ອັນນີ້ເຫຼັກປີ້ງ
ອັນນີ້ເຫຼັກຍ່າງ. ເອົາເລີຍ ເພິ່ນມັນເຈີດໄປເຈີດມາ ມັນໄປຊະເນາະ. ເປັນລົດຮັບສົ່ງໂດຍສະເພາະບໍ່ ສາວລອຍ?
ວິນມໍໄຊ
ເປັນວິນມໍເຕີໄຊ ສາວລອຍເປັນວິນ ບໍ່ແມ່ນເປັນວິນແບບເມົາແດດເດ້ ວິນມໍເຕີໄຊ. ເອົາລົງມາໃກ້ໆຕາກ້ອງເຮົາ.
ຕົວນີ້ບໍ່ມັນຕາຍນະ ຕົວນີ້ລະຊິດີນ.
ເອົາອອກດູ ໄປປີ້ງພໍລະ ໄຫນ ທຳໜ້ອຍຖ່າຍ ໜ້ອຍຖ່າຍ.
ໄປປີ້ງ ໄປປີ້ງ
ປີ້ງອະໂນຊໍຣັສ
ລູກໄດໂນເສົາ ກິນທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອີກູນາ ອີກູນາ
ກິນບໍ່ໄດ້ແຕ່ໄດໂນເສົາ.
ເປັນກ້ອນໃຫ້ມັນຕາຍ.
ອັນນີ້ຄືຜູ້ຢູ່ເບື້ອງຫຼັງຄວາມແຊບພີ່ນ້ອງ ໄອ້ຕົ້ນຄົນຫຼໍ່ ปอมก็บ่หลายปานใดพี่น้อง มันลักปล่อยไปนำบ่ได้จังได ถือว่าตังซุมเฮาได้บ่หลาย
หมอปล่อยมันเมื่อวานกินหลายตัวอยู่
ถ้ามันบ่หลายแล้วนี่นะมีวิธีอยู่บ่ต้นเฮ็ดให้มันหลาย
อันนั้นใส่หลาย
บ่ใส่หมากม่วงให้หลาย
ป่นกระป๋อม
เฮ้ยกระปอมก็สิป่น
เออ
หอมเนาะปิ้งกระปอมนะหอมหอม
ตัวเล็กน้อย9 เดือน
แต่ที่หอมกว่าปิ้งกระปอมก็คือคนปิ้ง
ทำไม่ได้ปะ
<laughs> ว่าหยอกซื่อๆพี่น้องเอ้ย ฮะ หมดขึ้นก็เอาซอกมาทา ใส่ซอก ใส่ก็ใส่ยาฆ่ามด มื้อนี้ผู้ถ่ากินหลายพี่น้อง นี่ นี่ก็หลายคนนี่ กระปอมเฮาบ่หลายปานใด บ่เป็นหยังพี่น้อง จ้ำแบบเฮ็ดปั้นข้าวใหญ่ๆ จ้ำคุยหลายๆ ใส่หมากม่วงหลายๆ <laughs> เพราะว่ากระปอมมันอันบ่หลาย คือแบบเฮาไปตึกแหตึกปลาแล้วมันโตน้อยๆ นี่ เฮาเอามาเพื่อสิได้โตหนึ่ง บ่แม่นง่ายๆ อ้อมข้างนั้นข้างนี้ ก็บ่เป็นหยัง หามานำกันกินนำกันคู่คน
ก็ได้ซื้อไปออกนา ไปดูนา
อีแม่เฮ็ดกินหยังอีแม่ ฮะ
ผักหอมใส่ลาบก้อยกะปอม
เออ
ใส่ลาบใส่ก้อย
ปิ้งไดโนเสาร์พี่น้องมื้อนี้นะ สิก้อยไดโนเสาร์กิน ผู้ถ่ากินหลายๆ สงสัยสิเพิ่มหมากม่วงเป็นสองหมากอยู่บัดนี้
กะปอมบ่หลาย
กะปอมบ่หลายพี่น้องเอ้ย เอาหมากม่วงตื่ม
ซุปหมากโม่ได้กิน
ซุปหมากโม่นำบ่ กินหยังก็ได้ดอก บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน นาก็บ่ได้ดำแล้ว
บ่เมื่อยเลย
อันนั้นให้ร้อยจ้ำแจ่วกิน บ่เมื่อย
ยาจ้ำแจ่วแล้วไป โอ้ย จ้ำ
เนียนหมากแปบบ่ ต้มหมากแปบเนียนกิน กินหยังก็ได้ดอก คนบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะ กินนั่น กินบ่ได้แต่เหล็กตะปูพี่น้องเอ้ย กับผักกะตูเฮือน ปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วก็ก้อยบัดนี้ เขาเอิ้นว่าก้อยกะปอม ก้อยแบบพัก พักแล้วต้องเอาไปก้อย มื้อนี้ให้เมียเฮ็ดสู่กินพี่น้องเอ้ย
มื้อใดเมียสิบ่เฮ็ดสู่กิน
ฮะ
มื้อใดเมียสิบ่เฮ็ดสู่กิน
มื้ออันข้อยบ่ได้ บ่ว่าดอกสะลอย มื้อบ่ได้อยู่นำเมีย
มื้อใดก็เมียเฮ็ดสู่กินหั้นแหล้ว
เป็นอยู่บ่แม่
สบายดีดูอีหล่ากิ่งแก้ว
สบายดีลูก สบายดี
กิ่ง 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 เกลือลอยบ้างเนี่ย บ้างเนี่ย
บ่ ป้า บังฟังเอาเด้อพี่น้อง ลูกสาวข่อยเด้อ ฟังเอาเด้อ ลูกสาวข่อยบ่คือลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นก็บ่คือลูกสาวข่อย
สาวเพิ่นก็บ่คือลูกสาว
แนวอยากให้เฮ็ดบ่เฮ็ด แนวบ่อยากให้เฮ็ดน่ะเฮ็ด
แซ่บบ่
แม่ไอ้เกิดได้บอกว่าหายเกิดตั้งแน่
เอา
เอาหางกระป๋อมให้เด็กหน่อยผู้ละหาง
เอา
ได้กินหางไดโนเสาร์ผู้ได้นี่ได้ไอ้หมูนะไอ้หมูนะหางไดโนเสาร์ก้อยกระป๋อมนี่บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วมักพริก
ปลาอะไร
แต่สิ่งที่ขาดบ่ได้ที่สุดในการก้อยกระป๋อมก็คือต้องมีกระป๋อมพี่น้องถ้าบ่มีกระป๋อมมันสิบ่เป็นก้อยกระป๋อม
เนี่ย ก็เรียก
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลานี่บ่เค็ม
ใส่ซอส
น้ำปลาแบบบ่เค็มก็มี
อันนี้ไม่ได้เค็มได้ลองชิมมันกินไหม
มีหอน้ำปลาบ่เค็ม
บ่กล้ากิน
<laughs> อันนี้คือวิธีการเฮ็ดกินแบบบ้านๆพี่น้องก้อยกระป๋อมนะอยากให้มันแซ่บอยากให้มันเด่นนะต้องมีผักอันนี้หลายๆนะ
ใส่เบิดดอก
ผักหลายๆฮะเทลงไปเทลงไป
ใส่หมูข้าวซอยแซ่บ
บ่ทันเป็น
นั่นเบิด
อ่า
สมบอกมองสมบอก
สุกลิ้น
เฮ็ดส้มๆก็ดีแบบเฮากินแล้วเฮาจะบ่อยากกินส้มมะม่วง กินข้าวแล้วก็แล้วส้มเลย
ไม่ได้ใส่ปลาแดก
ใส่แต่น้ำปลา
ใส่อีกไหมปลาแดก
ใส่ก็ใส่
เอามาใส่
เออปลาแดกก็บ่มีหรอก
ซีมหน่อยวะ
เถอะนะ
ซุปมะม่วงนั่นมันเป็นซุปกระปอมนี่นะไอ้
เออ
หอมคักอะลิเบิ่งกันดมมันกันหอมไหมเลย
ไม่อยากปั๊มอยากเอาใส่ท้องคืออันหน่อย
มันเลยอยากใส่กู
มาเด้อพี่น้องผู้ใดมักกินนั่นก้อยกระป๋อม ผู้ใดกินบ่ได้ก็ถามมากินอยู่ประเทศลาวก็ได้พี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นสัตว์สงวน แต่ว่าต่อไปนี่ก็บ่แน่ใจคือกันบางทีเพิ่นก็อาจสิอันนะเอากระป๋อมนี่บรรจุเข้าเป็นสัตว์สงวนก็ได้
กูเห็นตัวข้าว
ก้อยกระป๋อมมาแล้วพี่น้องบ่หลายปานใดคนละจ้ำ
คนละจ้ำคนละจ้
มาเด้อกินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าวก้อยกระป๋อมแซ่บอยู่แต่มันบ่หลายเสียแต่มันบ่หลาย
มาเด้อ
ำอย่าคุยอย่าคุย
พูดคำหยา
ซื่อ
มันจะติด
กูยุบ
มันจะติดข่าวมังเบิด
นี่จำเอา
จำไร
เดี๋ยวจ้ามาจ้ามาจ้าจะหน่อยยังไม่อยู่เพิ่นไง
กันบักทั่วละลายไปบ่อิ่ม
กินยังค่ะเออกินข้าวใส่หลาย
กินข้าวเธอละลายกินลายก็บ่ได้เปลืองข้าวไอ
อ่ะลุกลุกลุกพอแล้ว
เพราะว่าลุกลุกอยู่ว่ะ
แซ่บอันนี้ เสียแต่มันเอาบ่ได้หลายนั่นว่าไอ้จำลายพอเลยเนาะ
พอ
กินหอมก็ได้ดิ
หอมหอมจำหน่อยเดียวหอมกัน
พอพอนมห่วงน้องเลยไม่เป็นไร
เป็นไง
แซ่บเลยจ้ะ
มีข้าวคำใหญ่
ກິນກັບຜັກຕິວບໍ? ໂອເຄພີ່ນ້ອງ
ມ່ວງກໍສົມແລ້ວ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມື້ໜ້າຈະໄປຫາແນວໃໝ່ ມີແຕ່ລ່າທີມງານນີ້ນະ ໄປໝ່ອງໃດກໍປ່າແປນເບິດ ຊິຫາກິນປາໄດ້ບັດນີ້ ຄຳສຸດທ້າຍ
ໄປເປັນຮ້ານ
ຍຸກໃຫ້ມັນພາຍກ່ອນ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບາຍ ໄປ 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 ໃຫ້ມັນເຫັນທຸກຄົນ ໄປ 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 ໂອ້ ໄປ ໄປ ບາຍ.